น้องสาหร่ายเนี่ยใยแก้วหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอบที่แล้วไปทำร้านอื่นมาใยแก้วไม่ค่อยมีคุณภาพนะ อันนี้คือไฟเบอร์ที่เขาใส่มาให้ โอ้ยแข็งเลย ขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่เขาถอดเปลี่ยนเรียบร้อยมาแล้ว จากที่ตอนแรกนะรื้อมาเป็นเขาเรียกอะไรไฟเบอร์ใช่ไหม
เป็นใยไฟเบอร์
ใยไฟเบอร์นะซึ่งมันไม่ควรใช้นะ นี่ครับในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนใยแก้วมาแล้วอ่ะ นี่ใส่จุกเพิ่มนะครับ อุ้ย
เห็นปะ
เออหายไปเยอะเลยนะ
ใช่ใช่
ค่าเปลี่ยนใยแก้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จุกอีกสามร้อยนี่ ดูงานดูงานจุกเขานะครับ กรีนกาลาดนะครับ ลาดปลาเก๊าหกสิบสองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย